สวัสดีครับ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฝนตกครับ ก็เลย ดังไฟผิงครับ หนาว ดังไฟผิงแล้วก็สิจี่หนังนะครับนี่ นี่ครับหนังเค็มครับ ไฟกำลังพวมลุกเลย กะ เฮาก็สิใส่หนังลงไปเลยเนาะครับเนาะ อันนี้หนังงัวหรือหนังควายนี่แม่ เป็นหนังควายนะครับนี่ ซื้อมาจักบาท ฮะ
ร้อยพุ่นล่ะ
มัดละ 100 พุ่นบ่นี่ มัดละ 100 ครับ ซื้อมาจากตลาดนัด ได้ประมาณจักเส้นหนอ ประมาณ 6 เส้นหรือ 7 เส้นนี่นะครับ 7 เส้น
10 10 เส้นตัวร้อย
อ๋อ 10 เส้น ได้ 10 เส้นครับ ตกเส้นละ 10 บาทพุ้นเด้ครับนี่ เพราะว่ามัดละ 100 กับบ่หากินยากปานใดครับ หาง่ายอยู่สำหรับหนังเค็ม นี่แหละครับ สำหรับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อครับนี่ ฝนตกมื้อนี้มื้อที่สองแล้วเด้อครับ อากาศอึมครึมอยู่ครับ ไปครับ เฮามาจี่หนังนำกันต่อครับ เริ่มไหม้แล้วครับ ใกล้สิได้ทุบแล้วครับนี่ จี่แล้วกะกินเลยก็ได้ครับ หรือว่าสิไปอ่อมใส่ผักขี้เหล็กครับ อ่อมใส่ผักขี้เหล็กก็ได้คือกันครับ แกงใส่หน่อไม้ได้บ่ฮะ โอ้ แกงใส่หน่อไม้บ่ได้ครับ บ่เคยแกง แต่ว่าอาจสิได้อยู่ แต่ว่าก็บ่เคยแกงครับ เคยแต่อ่อมใส่ขี้เหล็ก ถ้ามีในมะขามก็ พอดีเลยล่ะครับนี่ ขั่วในมะขามนำ แต่ว่าบ่มี มีแต่หนังเค็มนี่แหละครับมื้อนี้ โอ้ ไฟก็เริ่มลุกดีเลยนะครับ ต้องดำๆ พุ้นแหละครับ เฮาจั่งสิเอามาทุบได้ ส่ำนี้พอแล้วบ่แม่ ไหม้กว่านี้บ่
ก็ไหม้กว่าหั่นเลยเนาะ ทำได้มันผักบนนี่
ต้องใหม่ๆ ครับ ให้ไหม้เลย หอมแล้วครับนี่ หอมห่วยๆ เลย จี่แล้วก็ปั้นข้าวเหนียวมาฮ้อนๆ ครับนี่ แต่ว่าตอนเที่ยงสิได้กินกับข้าวเหนียวเย็นแล้วครับ บ่ได้อุ่น ต้องตอนแลงครับ มันจั่งสิได้กินข้าวฮ้อน ถ้าข้าวฮ้อนนี่แซ่บเด้อครับ ข้าวเย็นก็บ่อยากปานใด สองตอนนี่ก็สิบ่เบิดดอกครับนี่ กินผู้เดียวนี่ ยังได้กินสองมื้ออยู่ครับนี่ ใกล้แล้วครับ ให้ไหม้จักหน่อยครับ ดำกว่านี้
เอาทางหลังมาใส่
เอาทางไหนใส่
ทางหลังมาหน่อย
นี่ หันลงบ่ หันลงว่าซั่น เอา ฝนตก แดดก็บ่ออกครับมื้อนี้ หากบ่หนาวปานใดเด้อครับ ฝนตกอยู่หากบ่หนาวปานใด ใกล้สิได้แล้วครับนี่ อันนี้ อีกจักหน่อย ที่ปรึกษาไปทางไหนแล้ว ที่ปรึกษา พอแล้วบ่นี่ ส่ำนี่
ครับนะแม่
พอแล้วบ่ส่ำนี่
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นว่า พอแล้วครับส่ำนี้ เดี๋ยว รอทับพร้อมกันครับสองอัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิไปทับได้ครับบัดนี้ ทุบครับ ทุบ เดี๋ยวเฮาไปทุบก่อนนะครับเนาะ ถามหาแดดครับเมื่อกี้ แดดออกมาเลยครับบัดนี้ มาแล้วครับ แดดออกเฮาก็ทุบหนังต่อเลยล่ะครับ ไปใส่แล้ว เดี๋ยวทุบทีละอันครับ เอาอันนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ทุบจนกว่าไอ้อันดำๆเพิ่นสิออกเด้อครับเด้อ อันนี้จี่บ่อยากสุกปานใดครับนี่ ยังไหม้บ่เบิดปานใดครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อีกอันหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ สำหรับหนังเค็มครับนี่ จี่สุกแล้วก็เอามาทุบครับ ทุบแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งครับ นี่แหละครับนี่ ข้าวเหนียว นี่แหละครับ คำใหญ่ๆ เลยครับ อาจจะบ่เห็นหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อนครับ เค็มๆ นัวๆ ครับ ใส่คำน้อยๆ เบิ่งบัดนี้ เมื่อกี้คำใหญ่โพด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ